สวัสดีครับ วันนี้ DEN จะพามาดูรถที่ใครๆเห็นแล้วก็ต้องบอกเป็นคำเดียวกันเลยนะครับว่าโคตรหล่อ นี่คือ ISUZU MU-X รถพ่อบ้านหัวใจวัยรุ่นที่รวมความหรูความแรงและความลุยเอาไว้ครบ ดูสิครับ กระจังหน้าแบบ World Class for Girl สีดำเงาเงาไฟหน้า BI LED Projector ดีไซน์โฉบเฉี่ยวสุดๆ ส่องได้อย่างไกลเลยนะครับ ส่องได้ยันหัวใจสาวๆเลย ล้อขนาด 18 นิ้ว ลายใหม่โคตรเท่ บอกเลยขับไปไหนมีแต่คนหันมามอง คิดว่าพระเอกหนังบูมาเอง รถคันนี้ก็เป็นรถที่ผมเช่ามาจากสนามบินนะครับ แล้วก็เวลาเราขับเนี่ยเรารู้สึกชอบมากเลยนะครับ ก็เลยมาทำคลิปแยกรีวิวรถให้ดูโดยเฉพาะเลยนะ แล้วรถคันนี้ผมรู้สึกชอบมันขับนิ่มมาก แล้วก็มีการจอดติดไฟแดงรถมันจะมีการดับเอง push start อะไรอย่างเงี้ยขึ้นมา คือมันนิ่มมากๆเลยนะ การขับก็ค่อนข้างแบบรู้สึกสบายความนุ่มความอะไรมันมี ก็เลยมาทำคลิปนะครับ เผื่อใครสนใจจะไปซื้อนะ ISUZU MU-X ตัวนี้นะครับ ก็ดูรีวิวผมได้นะครับ เบาะหนังก็ค่อนข้างนุ่มมากๆเลยนะ ขนาดนี้เป็นของที่แบบผ่านการใช้มาแล้วนะ หน้าจอ Infotainment เนี่ยขนาด 9 นิ้ว รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay เสียงจากลำโพง 8 ตัวบอกเลยฟังเพลงแบบยังไงก็ฟินอะ และที่สำคัญนะช่องแอร์หลังเนี่ยเย็นสบายมากถึงเบาะที่ 3 พ่อแม่ลูกนั่งยิ้มสบายฟิน เดี๋ยวไปดูใต้ฝากระโปรงกันดีกว่า ใต้ฝากระโปรงนี่แหละของจริง เครื่องยนต์ 1.9 DDI Blue Power Gen 2 แรงม้า 150 แรงม้า แต่ว่าประหยัดน้ำมันแบบสุดๆเลยนะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูช่องต่างๆของรถนะ ก็มันก็เหมือนกันทุกๆคันนะ รถภายในก็จะมีช่องเก็บของช่องวางแก้วกาแฟ ปุ่มนู้นปุ่มนี้นะครับ ก็ลองดูในคลิปกันได้เลยนะ อันนี้ผมก็ ไม่ได้อธิบายไว้ละเอียดมากนะครับ ก็ดูตามนี้เลยนะ เกียร์ หน้าจอช่องต่างๆ ปุ่มฉุกเฉินนะฮะ แล้วก็การเก็บงานของคอนโซลหน้าเนี่ย มันค่อนข้างดีมากๆเลยนะ งานเย็บงานอะไรเขาก็สวยดีเนียบ เรียบเนี้ยบดีนะครับ แต่ผมติดใจการขับมากเลย มันขับโคตรนิ่มเลยนุ่มมาก ถูกใจผมตรงจุดนี้มากๆเลย แล้วเขามีระบบ Terrain Command 4 Wheel Drive ด้วยนะ หมุนเปลี่ยนโหมดได้ในคลิกเดียว จะขับบนทางต่ำ ทางดิน หรือขึ้นภูก็ไม่มีคำว่าถอย แล้วเขายังมีช่วงล่างใหม่ด้วยนะ แบบ Independent Double Wishbone ด้านหน้าและ 5 ลิงก์ด้านหลังวิ่งนิ่งไม่โยกไม่ย้วย แฟนหลับได้พ่อบ้านก็ขับเพลิน ส่วนด้านความปลอดภัยนี่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับ MU-X ตัวนี้มาพร้อม ADAS เต็มระบบ มีระบบเบรกอัตโนมัติ เตือนรถในจุดอับสายตา กล้อง 360 องศา และระบบช่วยดูเลน พูดง่ายๆก็คือถึงเราพลาดรถมันไม่พลาด ขับแล้วรู้สึกอุ่นใจเหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวตลอดทาง สรุปเลยครับ ISUZU MU-X คันนี้คือรถที่รวม 3 คำสำคัญไว้ด้วยกัน แรง หรู และก็ลุย เหมาะกับทั้งสายเที่ยว สายพ่อบ้าน หรือคุณแม่ที่อยากขับรถสวยแต่ปลอดภัย จะไปทำงานก็เท่ จะไปเที่ยวก็พร้อม ใครอยากลองขับนะครับ ก็ไปที่โชว์รูมใกล้บ้านได้เลยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ บ๊ายบาย